Uh, how many kilometers?
สวัสดีครับ
From start
และแล้วเราก็มาถึง
five kilometers,
Maybe maybe seven.
seven kilometers. Oh
ชั้นที่เจ็ดนะครับ
my God.
อุทยานแห่งชาติ เอราวัณนะครับ ชั้นที่เจ็ด ใช้เวลาเดินทางขึ้นมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ
โอ้
ถึงไหม ไม่ถึง
สองสอง
หนึ่งชั่วโมง
อะไร มันแปดหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงพอดีครับ ก็ชั้นห้าหกเจ็ดนี่เหนื่อยหน่อยครับ สูงชัน มีโขดหินมีอะไรเยอะนะครับ แต่ว่ามาถึงแล้วก็เป็นไงครับ โอ้โหหายเหนื่อยเลยครับ ดูเดี๋ยวขึ้นมาเลยครับ สูงปึ๊บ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 นู่นฮะ ยอดเขา ยอดเขา ยอดเขาครับ โอ้ย สูงมากครับ อ่าโอเค
Why? เฮ้ย เฮ้ยอะไรที่เขาไป
มาดูตรงนี้ครับ
อะไรที่เป็นอะไร
นี่ตรงนี้สวยครับ สวยที่สุด ไฮไลท์ สวยที่สุด สูงที่สุด เสียวที่สุด <laughs> สามสุดนะเนี่ย สดชื่น สดชื่น อ่า นี่ครับ เนี่ยจากยอดเขาเลยครับนี่ อืม นี่ครับ ถึงแล้วครับ ชั้นเจ็ด ชั้นเจ็ด น้ำตกเอราวัณ ชั้นเจ็ดครับ โอเค
Very cold. Whoa. Oh. I want to climb there.
เฮะ
You remove your jacket first inside this mask.
อ่า
Oh, yeah.
เราก็เดิน น้ำเย็นครับไม่ไม่หนาวมาก เย็นกำลังดีครับ Slide very slide there dangerous careful. เรามาถึงแล้วเราต้องมาสัมผัสน้ำทานน้ำแห่งปี โชคลาภความสุขไหลมาเทมาดังดัดสายน้ำนี่ <laughs> ครับ เรากำลังเข้าใกล้ หาน้ำอ่าถึงแล้วครับถึงแล้ว Careful slide careful careful slide. มาถึงก็เรียบร้อยครับ โอ้
Oh,
นั่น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 
like
นั่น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 โอเคโอเค
Okay, jacket. Eh, okay, jacket.
อ่า
And put the knife inside. The jacket nine.
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ